สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อนะคะ คาแต่ยาก บ่ได้เข้าครัวเลยช่วงนี้ มื้อนี้ค่ำแล้วค่ะนี่ มื้อนี้ถือว่าค่ำแล้ว บ่ได้เฮ็ดกับข้าว ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง มาหาเลาะเบิ่งไอ้ดอกไม้ เบิ่งผลไม้ เบิ่งดอกไม้อยู่ในบ้านเนาะค่ะ บ้านครัวมุมสบายค่ะ อันนี้อยู่ในเขตบริเวณบ้านเด้อค่ะ อันนี้ดอกเอื้องกุหลาบขาวค่ะ อันนี้หอมค่ะ กลิ่นหอมมาก อยู่ไกลๆ นี่ก็ได้กลิ่นค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้มันกำลังออกดอกค่ะ อันนี้เอาออกจากกระถางมาติดใส่ต้นบักม่วง ออกจากกระถางมาติดใส่ต้นบักม่วง อันนี้เขาเอิ้นเอื้องกุหลาบขาว เอ้ย เอื้องกุหลาบแดง ขอโทษค่ะ เอื้องกุหลาบแดง ตัวนี้ค่ะ เอื้องกุหลาบขาว เอื้องกุหลาบขาวคือตัวนี้ แต่ว่าช่วงนี้มันยังบ่ออกดอกค่ะ ตัวนี้เขาเอิ้นเอื้องกุหลาบแดง หอมค่ะ หอมคัก มีหลายต้นค่ะ เพราะว่าครัวมุมสบายสิเอาไปว่า สิผูกใส่กับต้นไม้ไว้ สิบ่ปลูกใส่กระถาง สิเอามาปลูกใส่ต้นไม้ ให้มันขึ้นกับต้นไม้แทนเนาะค่ะ บ่ได้รดน้ำ บ่ได้ดูแล เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นค่ะ ว่าเฮาสิมีหยังแหน่ อยู่บ้านครัวมุมสบายมีดอกหยังแหน่ อันนี้ก็เป็นเอื้องกุหลาบขาวค่ะ ยังบ่เป็นดอกค่ะ อันนี้เอื้องเผิ้งค่ะ ดอกบานโรยไปเบิดแล้วค่ะ อันนี้เอื้องเผิ้ง เอื้องกุหลาบขาวบ่เป็นดอกค่ะ ยังบ่เป็นดอก ทางนี้เป็นเอื้องโมกค่ะ อันนี้มัดขึ้นกับต้นคูนนะคะ เพิ่งเป็นดอกปีแรกค่ะ เห็นดอกอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เพิ่งเป็นดอก เห็นสองดอกค่ะปีนี้ แต่ก่อนหลายค่ะ อันหลาย เอามาวางไว้นำต้นไม้ เอามาไว้นำต้นไม้ แล้วทีนี้คุณสามีว่ามันเศษขยะ หอบเอาของเฮาไปเผาถิ่มเบิด เนี่ย เอื้องโมกค่ะ ถ้ามันออกดอกหลายๆ งามค่ะ เอื้องโมก เพิ่งเป็นดอกปีแรก อันนี้ต้นมะม่วงมหาชนกค่ะ ดกค่ะปีนี้มหาชนก แต่ว่าดอก ไอ้หมากมันยังน้อยอยู่ค่ะ หมากยังบ่หมากใหญ่ อยู่ต้นมหาชนกนี่ก็สิมีเอื้องกุหลาบขาว มีเอื้องกุหลาบขาว อันนี้เอื้องหวายค่ะ เอื้องหวายแดง ปลูกขึ้นนำจั่งซี้ล่ะค่ะ จั่งบ่ได้หดน้ำยาก ทางนี้เป็นซางกะค่ะ เอาต้นน้อยมันมามัดใส่ต้นไม้ไว้ ซางกะ ยังบ่เป็นดอกค่ะต้นนี้ อันนี้ลิ้นจี่ค่ะ บ่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์หยัง ลิ้นจี่ตัวนี้ ดกขนาดค่ะปีนี้ บ่รู้ บ่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์หยัง แต่ว่าปลูกมาเกือบ 15 ปีแล้วค่ะ เพิ่งสิเป็นหมากปีนี้แหละค่ะ ตอนแรกนึกว่าเป็นพันธุ์ดูไบ มาปีนี้มันออกดอก มันออกหมากแล้ว คือสิบ่แม่นพันธุ์ดูไบค่ะ บ่ออกหมากจักเทื่อหลาย เอาต้นไม้มาปลูกใส่ค่ะ เอาดอกไม้มาปลูกใส่ เอื้องเผิ้งก่อนนี่ ตอนมันออกดอกงามขนาดเลยค่ะ บ่ได้ถ่ายรูปไว้ ทางนี้เป็นเอื้องช้างน้าว ดอกมันโรยแล้วค่ะ ช่อนี้ดอกโรย อันนี้ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ ปลูกใส่กระถางแล้วก็เลยมาแขวนใส่ต้นไม้ไว้ ดอกมันโรยแล้ว ดอกตูมก็มีค่ะ เนี่ย ดอกตูมยังบ่บานค่ะ มีช่อหนึ่งดอกตูม อันนี้เอื้องกุหลาบขาวค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวสิดึงออกไปปลูกใส่ต้นไม้อยู่ค่ะ ต้นนี้มีเอื้องเผิ้ง นี่ ลิ้นจี่พันธุ์ดูไบของแท้ค่ะ ปลูกมาเกือบ 20 ปีแล้ว บ่เคยเห็นดอกเห็นหมากจักเทื่อค่ะ เอามาปลูกตั้งแต่ปี พ.ศ. 2545 ต้นนี้ค่ะ บ่เคยออกหมากจักเทื่อ บ่เห็นดอกจักเทื่อ ลิ้นจี่พันธุ์ดูไบของแท้ค่ะต้นนี้ มาเบิ่งเอื้องช้างน้าวค่ะ กำลังดอก กำลังสิเริ่มบาน เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกล้วยไม้ป่าของแท้เลยเด้อค่ะ สวยงามมาก กอนี่เพิ่นมีหลายช่อค่ะ กอนี้มีหนึ่ง มีสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ช่อค่ะ กอนี้ ปลูกไว้กับต้นไอ้ลีลาวดีค่ะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่บานเนาะค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ดอกตูมเพิ่นยังบ่บานค่ะ ช่อนี้เริ่มสิบาน เนี่ย ทางนี้ก็กำลังเริ่มสิบานค่ะ เอื้องช้างน้าว เนี่ยค่ะ อีกสองสามมื้อนี่ก็บานเต็มที่แล้วค่ะ สวยแล้วค่ะ ยามเพิ่นบานนะสวยมาก อันนี้เป็นกล้วยไม้ป่า เวลาบานนะมันจะสวยมาก แต่มันบานไม่ทน บานบ่กี่มื้อก็เหี่ยวค่ะ แต่ว่าบานแต่ละเทื่อนี่ก็คนเบิ่งก็โอ้ย มีแฮงใจ สะออนนะคะ มันงาม ถ้าเห็นมันบานแต่ละเทื่อนี่โอ้ย นะคะ อันนี้คือปลูกไว้ ปลูกเอากอมันมาถิ่มใส่กับไอ้นั่นเลยนี่ กอมันมาถิ่มใส่กับต้นลีลาวดีเลยค่ะ มันก็ขึ้น อันนี้คือปีหน้ามันก็สิขึ้นพวกนี้แหละค่ะ ที่สิเป็นดอก เนี่ยที่กำลังแตกยอดขึ้นนี่ เนี่ย ปีหน้าพวกนี้แหละสิเป็นดอก เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นอีกเนาะค่ะ อันนี้ใต้ต้นคูนค่ะ ตัวนี้เป็นเอื้องมาลัยแดง มันตกลงมา ที่จริงมันกอใหญ่ค่ะ มันกอใหญ่แล้วมันงาม มันตกลงมาแหละ คุณสามีกวาดใบไม้มาถม มันก็เลยเหลือสภาพจังซี่แหละค่ะ อันนี้เอื้องมาลัยแดง เนี่ยค่ะ มันจากที่อยู่ทางเทิงแล้วมันตกลงมา ข้างบนเป็นช้างกะ แต่ว่ามันบ่งามค่ะต้นนี้ เพราะว่ามันตากแดดค่ะ มันอยู่กับต้นคูน มันตากแดด สิบ่ค่อยงามปานใด ในทางนี้ก็เอื้องช้างน้าว แล้วก็เอื้องคำ นี่อันนี้เอื้องคำค่ะ ช่อนี้เอื้องคำ อันนี้ผูกไว้กับต้นมันป่าค่ะ ต้นมันป่า ทางนั้นเป็นเอื้องมาลัยแดง ในกระถาง เอื้องมาลัยแดงค่ะ ตัวนี้ช้างน้าวค่ะ เนี่ยช้างน้าว ตัวนี้กระถางแตกค่ะ ก็เลยถิ่มไว้นำมันนั่นเลย เป็นว่าน เพิ่นเอิ้นว่านสี่ทิศเนาะค่ะ แต่ว่าสีมันสีแดงสด งามคักค่ะ อันนี้ ว่าสิเอาใส่กระถางก็บ่ได้เอาใส่จักเทื่อค่ะ แต่กระถางแตกอยู่นี่ก็คาอยู่นี่2 ปีแล้วค่ะ อันนี้สวยมากค่ะ เวลามันออกดอกมันสีมันจะสดสวยมากเลย มาเบิ่งต้นบักม่วงอกล่อง อันนี้อกล่องนะคะ อันนี้มะม่วงอกล่อง ยังน้อยๆ อยู่ค่ะ หวานขนาดค่ะ ถ้ามันสุกแล้วหวานต้นนี้ ใต้ต้นไม้ก็สิมีเอื้องจำปา ตัวนี้ค่ะ เอื้องจำปา เอื้องจำปา เดี๋ยวมาผูกไว้นำต้นไม้ นั่นดี บักม่วง เนี่ยค่ะ ครัวมุมสบายมักเอามาผูกใส่ต้นไม้ค่ะ ต้นกล้วยไม้เล็กๆ น้อยๆ อันนี้รู้สึกสิเป็นอีหยังเนาะ เอื้องช้าง เอื้องสายหลวง เอื้องสายหลวงสีม่วง สีม่วงสวยมาก มันสิเป็นสายลงไปค่ะ แต่อันนี้ต้นน้อยมันค่ะ จักปีบุจั่งสิเห็นดอก อันนี้ เอื้องกะเลกะล่อนค่ะ <laughs> บ้านเฮาเอิ้นกะเลกะล่อน เอาออกจากกระถาง แต่ก่อนมันอยู่ในกระถาง ออกจากกระถางมาไว้ในง่ามไม้ อันนี้ไม้พะยูงเด้อค่ะ ต้นพะยูง เอามาใส่ง่ามไม้ไว้ มันก็เลยมีสภาพจั่งซี้ค่ะ สวยค่ะ เอื้องกะเลกะล่อน แต่ว่ามันมีสองช่อค่ะปีนี้ ข้างล่างก็จะเป็นเอื้องกุหลาบแดง เนี่ยค่ะ เอื้องกุหลาบแดง ช่อนี้โรยแล้วเนาะค่ะ นี่เอื้องกุหลาบแดง เอื้องกุหลาบขาว นี่มาลัยแดง กำลังเป็นดอกค่ะ กำลังแทงช่อดอก เอื้องมาลัยแดง เนี่ยค่ะ ช่อดอกเพิ่น กำลังแทงช่อดอก มีช่อเดียวค่ะ ต้นบักแปมค่ะ ต้นบักแปมอยู่ในเขตบริเวณบ้านครัวมุมสบายเด้อค่ะ นี่ต้นนี้ หมากยังน้อยอยู่ค่ะ เนี่ย ดกค่ะต้นนี้ แต่หมากมันยังน้อยอยู่ ยังบ่สุกค่ะ ต้นบ่ใหญ่เด้อค่ะ ประมาณเพียงหัวค่ะ เนี่ย เบิ่งตามนี้นะคะ สิต้นยังบ่ใหญ่ อันนี้ต้นหมากแปมค่ะ หมากแปมหรือมะดันแดง ใบมันสิคล้ายๆหมากดันค่ะ เปรี้ยว มีรส ใบมันจะมีรสเปรี้ยว เอาไปใส่ต้มปูต้มปลาเนาะค่ะ ใส่ต้มปูต้มปลา ให้ต้มปลามีรสเปรี้ยว หมากมันก็สิ ผลจะคล้ายๆลูกมังคุดค่ะ ที่ครัวมุมสบายเคยนำเสนอไปแล้วบางอย่างนี่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ที่คลิปเบิ่งสวนหมากแปมนะ สิอยู่ในเขตห้ามล่า แต่ว่าอยู่นี่ อันนี้สิอยู่บ้าน ต้นนี้ พวกนี้สิอยู่บ้านครัวมุมสบายค่ะ ต้นนี้สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ หมากสุกมัน เอามาปลูกเพราะว่ามักที่ยามมันสุก มันสวยค่ะ ต้นถ้ามันดกๆเลย เวลามันสุกมันจะสวยมาก แดงเต็มต้นเลย เนี่ยค่ะ อันนี้มันอยากเบิดแล้วค่ะ มันหล่น เห็นนะคะ มันหล่นอยู่กับพื้นนะคะ เนี่ย หล่น มันเกิดง่ายค่ะ เดี๋ยวครัวมุมสบายสิถิ่มไว้นี่ ต้นแก่มันเนาะค่ะ ไอ้หมากแก่มันเนาะค่ะ ถิ่มไว้นี่ เดี๋ยวมันสิเกิดเบี้ยน้อย เดี๋ยวจั่งมาขุดไปปลูกนะคะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็หมากสุกหล่นเบิดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มันแดงเต็มใต้ต้นเลยค่ะ ปล่อยมันไว้นี่ เดี๋ยวมันเป็น พอมันเป็นต้นน้อย เฮาจั่งมาขุดไปปลูกค่ะ ต้นบักแปมค่ะ ทางนี้มีเขาพระวิหาร นี่ค่ะ เขาพระวิหาร ยังบ่เคยเห็นดอกอยู่ค่ะ ปลูกไว้กับต้นยูง นี่ค่ะ กอเขาพระวิหาร อันนี้อยู่ใต้ต้นลิ้นจี่ค่ะ ไว้ใต้ต้นลิ้นจี่ ปลูกใต้ต้นลิ้นจี่ มันก็เลยบ่เป็นดอก มันบ่ถืกแดด มีแต่กระถางกล้วยไม้ค่ะ เพราะว่าครัวมุมสบายเคยปลูกกล้วยไม้ เคยเล่นกล้วยไม้ป่าค่ะ อันนี้เอื้องคำ เคยเล่นกล้วยไม้ป่า เนี่ย ซุ้มกล้วยไม้ของครัวมุมสบายแต่ก่อน แต่ก่อนน่ะกล้วยไม้เต็มเลยค่ะ ดอกเวลามันออกดอกนี่สิเต็มเลย งาม แต่ว่าดูแลบ่ไหวค่ะ หาลางเทื่อมันเป็นบางช่วง <laughs> ที่เฮานั่น ที่เฮาดูแลได้กับบางช่วงที่เฮาเบื่อๆ ที่เฮาบ่อยากเฮ็ดหยัง ก็เลยปล่อยถิ่ม อันนี้เอื้องมาลัยแดงค่ะ เนี่ย บ่ได้หดน้ำ ถ้าอยู่ในกระถางบ่ได้หดน้ำมันสิเหี่ยวค่ะ เนี่ย ฝนบ่ตกดนแล้วค่ะ มีแต่กล้วยไม้ค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เขาพระวิหาร เนี่ย อันนี้ซื้อมาเป็นตอเลยค่ะ ตอนที่กำลังเล่นกล้วยไม้นะคะ ซื้อมาเป็นตอเลย แล้วก็สิมีกล้วยไม้เต็มตอเลยค่ะ ตอนนี้เหลือแต่เอื้องคำ เหลือแต่เอื้องคำค่ะ ทางนี้เป็นเอื้องจำปาค่ะ เอื้องจำปา ปลูกไว้ในขอนไม้ ปลูกไว้นำขอนไม้ ขอนไม้จนต้นมะขามมันเกิดในขอนไม้ จนเต็มขอนไม้ ขอนไม้แตกแล้วค่ะ มะขามขึ้นกลาง เอื้องจำปาก็สิขึ้นนำต้นมะขามนี่แหละค่ะ ขึ้นเต็มเลย ปล่อยไว้เลยค่ะ บ่ตัด อันใดที่พอมัดใส่ต้นไม้ได้ ครัวมุมสบายก็สิเอามามัดใส่ต้นไม้ไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้ ยามมันออกดอก ดอกมันน้อยๆ ค่ะ แต่ว่าดอกมันสวยค่ะ เนี่ย คิดว่ามันสิตาย มันบ่ตายค่ะ นี่ เขาเอิ้นเอื้องแปรงสีฟันค่ะ มันสิคล้ายๆ แปรงสีฟัน มีสองช่อ มันเหลือตายจากคุณสามีเอาไปเผาไฟถิ่ม คุณสามีตัดต้นไม้แล้วเอาไปเผาไฟถิ่ม เหลือสอง พอมันเกิดมันฟื้น ปีนี้มันก็เลยออกดอกสองช่อ ตายแล้วช่อหนึ่ง เหลือช่อหนึ่งค่ะ ปีหน้าก็คือสิออกอีกสองช่ออยู่ค่ะ เห็นแตกยอดขึ้นสองยอดอยู่ เนี่ย ปีหน้ามันก็สิเป็นดอก เห็นเขาโฆษณาขายในเฟซเนาะค่ะ ราคาแพงค่ะ ราคาแพง มีหลายอย่างค่ะ นี่ส้มโอ ส้มโอ ตั้งแต่ปลูกมาเกือบ 10 กว่าปีแล้วค่ะ ยังบ่ได้กินหมากอยู่ <laughs> ส้มโอ อันนี้หมากหม่อนค่ะ บ่ได้ย่างมาเบิ่งจักเทื่อเลย บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย แต่หวานค่ะนี่ หวาน เก็บกินได้เลยค่ะ หวาน ปลอดสารพิษ หวาน นี่ค่ะ มีหลายต้นแต่มันตายไปแล้วค่ะ เหลือต้นเดียว ที่มันรอดชีวิต ไปเบิ่งหมากเฟืองค่ะ อันนี้ต้นหมากเฟือง ปีนี้บ่เป็นหมากค่ะ ว้าว มีกาฝากนำ เดี๋ยวลูกชายมาสงกรานต์ จะให้ตัดกาฝากลง ต้นหมากเฟือง หน่วยใหญ่ค่ะต้นเนี้ย ข้างหลังพุ้นมีมะขามป้อมใหญ่ค่ะ มะขามป้อมยักษ์ ข้างหลังบ้าน อันนี้บักม่วงแก้วค่ะ ปลูกตามมีตามเกิด บ่เป็นหมาก <laughs> ปีนี้บ่เป็นหมาก อันนี้บักปางค่ะ ดก ดกคู่ปีค่ะ บักปางต้นนี้ มีฮังมิมนำค่ะ พี่น้องเห็นฮังมิมบ่คะ ฮังมิม เห็นบ่คะ นี่ฮังมิม ซูมเข้าบ่ชัดเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ชัด ฮังมิม อยู่ในบ้านค่ะ บักปางดกค่ะ แต่ส้มเป็นตาหน่าย บักปางต้นนี้ ส้มเป็นตาหน่าย บักปางส้ม เอาไปกินส้ม พอได้กินส้มเนาะค่ะเนาะ ทางนี้เป็นบักม่วง อันนี้พันธุ์เขียวใหญ่ หน่วยใหญ่ๆ นะคะ หน่วย 1 กิโลกว่านะคะ เนี่ย ต้นนี้ มีหมากหลายอยู่ค่ะ ทางนั้นมหาชนก แล้วก็บักม่วงพันธุ์เขียวใหญ่ มดแดงกะหลายค่ะ บักปางดกเป็นตาหน่ายค่ะต้นนี้ ขนาดว่าตอนที่มันเป็นหมากอ่อน เก็บหมากอ่อนไปกิน แถวทางใต้นี่ เก็บหมากอ่อนไปกินส้มกันตั้งหลายเทื่อเด้อค่ะ ตั้งหลายรอบ อันนี้ต้นเขียว บักม่วงเขียวเสวยค่ะต้นนี้ กล้วยไม้สิมีอยู่ทุกหม่องค่ะ เอื้องคำ เอ้ย อันนั้นเอื้องเผิ้งหรือ <laughs> โทษค่ะ เอื้องเผิ้ง เอื้องคำอยู่ทางนี้ค่ะ เอื้องคำ นี่ดกคักค่ะ ต้นตะลิงปิง ดกเป็นตาหน่าย ตั้งแต่ทางใต้เลยค่ะ ใต้ต้นเลย ต้นน้อยๆ เป็นหมาก นี่ค่ะ ยอดด้วน ยอดสั่นกุดดุด แล้วก็เป็นหมากไหลลงมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ตะลิงปิง เพิ่นดกคัก สะออน อันนี้ก็ต้นมะขาม มีแต่กล้วยไม้ค่ะ อันนี้เอื้อง เพิ่นว่าเอื้องหยังก็เอื้องมยุรา ยังบ่เคยเห็นดอกเพิ่นจักเทื่อค่ะ ตัวนี้ ค่ะ เอามา อันนี้รู้สึกสิเป็นเอื้องจำปาบ่ จำบ่ได้ละ บ่เป็นดอกจักเทื่อค่ะ นี่ลิ้นจี่พันธุ์ดูไบค่ะ ต้นนี้ ตัวนี้เป็นลิ้นจี่พันธุ์นครพนมค่ะ ดกขนาดเลยค่ะปีนี้ แต่ว่ามันยังบ่สุกค่ะ ยังน้อยๆ อยู่ เหลื่อมเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ชัดเลย บ่ค่อยชัดเลยค่ะ ลิ้นจี่พันธุ์นครพนม ปลูกง่ายเหมาะสำหรับบ้านเฮาภาคอีสานเด้อค่ะ แนะนำให้ปลูกเลยค่ะ ไอ้ลิ้นจี่พันธุ์นครพนมนี่ ได้ผลค่ะ ไอ้พันธุ์อื่นน่ะ บ่ได้ผล บ่ค่อยได้ผล เนี่ย คือพันธุ์ดูไบของครัวมุมสบายเนี่ยค่ะ นี่สงสัยสิเป็นพันธุ์ บ่รู้ว่าเป็นพันธุ์จักรพรรดิบ่ บ่แน่ใจ แต่ว่าก็บ่เป็นหมากค่ะ ตั้งแต่ปลูกมา 10 กว่าปี เพิ่งสิเป็นหมาก เพิ่งสิเห็นหมากนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่ายังบ่รู้เลยว่าถ้าแก่สุก ลูกมันสุกแล้วรสชาติสิเป็นจั่งใด ต้องถ้ามาลุ้นตอนที่มันสุกเนาะค่ะ เดี๋ยวครัวมุมสบายสิพามาเบิ่งใหม่ค่ะ ถ้ามันสุกแล้ว เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้ยังบ่ทั่วนะคะ แต่ว่าเอาเบิ่งส่ำนี้ก่อนค่ะ มักที่สุดเลยค่ะ บักม่วงอกล่อง ในบรรดาบักม่วง ครัวมุมสบายสิมักอกล่องกับมหาชนกค่ะ เป็นบักม่วงที่แซ่บค่ะ บรรยากาศรอบๆ บ้านค่ะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ